ก่อนรับชม รับฟัง ผมขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด สุดท้ายแล้วสวีเจียก็ไม่ได้แลกวิธีการทำบัญชีกับร้านที่เขาเช่าอยู่ เปล่าไม่ใช่ว่าเล่อชวนไม่ยอมทว่าเพราะสวีเจียเปลี่ยนใจเองต่างหากเขาเปลี่ยนใจไปเลือกร้านอื่นแทนซึ่งร้านอื่นที่ว่านั้นก็อยู่ตรอกถัดไปนี่เองสวีเจียพิจารณาแล้วว่าเขาไม่สามารถเอาค่านิยมของยุคปัจจุบันมาใช้ที่นี่ได้ในตอนนี้ หมายถึงการเลือกทำเลสร้างร้านอาหารใกล้ๆกับโรงพยาบาลหากเป็นยุคของเขาหากอยากมีร้านอาหารในโรงพยาบาลจะต้องเสียเงินค่าประมูลที่และค่าเช่าที่ในราคามหาศาลและอาจจะใช้เวลากว่าครึ่งปีถึงจะคืนทุนทว่าในยุคสมัยนี้โรงหมอหรือร้านขายยาต่างก็เป็นสถานที่ที่หากไม่จำเป็นก็ไม่มีใครอยากจะเหยียบย่างเข้าใกล้ด้วยรู้สึกว่ามันไม่เป็นมงคล ดังนั้นแล้วหากร้านอาหารของเขาตั้งอยู่ใกล้กับโรงหมอชาวบ้านที่นี่อาจจะรู้สึกว่าที่ตั้งของร้านอัปมงคลจนไม่ยอมมาอุดหนุน นอกจากนี้แล้วยังมีอีกสาเหตุหนึ่งด้วยซึ่งก็คือสวีเจียคิดว่าอีกไม่นานนี้โรงหมอเฉิงชุนจะต้องขยายร้านแน่ๆร้านที่เขากำลังเช่าอยู่นี้จึงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการใช้ขยายร้านแทนที่จะไปซื้อร้านอีกข้างที่อยู่ติดกันเพราะสวีเจียไม่ได้ดูบัญชีที่เล่อชวนให้เขามาอย่างละเอียดไม่อย่างนั้นสวีเจ๋ยก็คงจะรู้แล้วว่าร้านที่ตั้งอยู่อีกข้างของโรงหมอเฉิงชุนก็เป็นทรัพย์สินของเล่อชวนด้วยเหมือนกัน นี่คืออันใด นิ้วเรียวยาวของเสนาบดีหนุ่มแห่งกรมพระคลังชี้ไปยังตัวเองอาราบิกบนสมุดบัญชีของสวีเจียเป็นตัวเลขค่าใช้มันเพราะมันง่ายทำสำหรับการทำบัญชีและการคำนวณสวีเจียพูดตอบพูดแล้วก็สาธิตวิธีการบวกลบคูณหารให้เล่อชวนดูด้วยทำเอาเล่อชวนนั้นตาลุกวาวอีกครั้งหนึ่ง สวีเจียมองคนที่กระหายอยากจะแย่งวิชาความรู้ไปจากเขาเขาก็ลอบหัวเราะอยู่ในใจไม่หัวเราะได้หรือมีปลาตัวโตมาติดเบ็ดแบบนี้อืมเขาจะเอาอะไรเป็นของแลกเปลี่ยนแลกกับการที่เขาสอนคณิตศาสตร์เบื้องต้นให้กับหมอนี่ดีนะสวีเจียดวางแผงแผนอยู่ในใจส่วนปลาตัวใหญ่แค่หมายถึงคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตนั่นแหละเสนาบดีหนุ่มไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นได้ตกหลุมพรางคนอื่นเข้าให้แล้ว เล่อชวนเรียนวิธีการทำบัญชีจากสวีเจียอย่างตั้งใจ เมื่อจุดไหนที่ไม่เข้าใจก็ไม่เขินอายที่จะถามออกมาเรื่องนี้ทำเอาสวีเจียยังอดไม่ได้ที่จะรู้สึกแปลกใจคนคนนี้แค่มองแวบเดียวก็รู้ว่าเป็นพวกทนงอตนไปจนถึงกระดูกแต่ถึงอย่างนั้นการที่อีกฝ่ายยอมถามยอมแสดงความไม่เข้าใจออกมาก็สามารถบอกได้เช่นกันว่าเป็นคนที่ใจกว้างไม่เลว ถือได้ว่าภาพลักษณ์ของเล่อชวนในสายตาของสวีเจียนั้นดีขึ้นมาส่วนหนึ่งเลยทีเดียวสวีเจียสอนวิธีการทำบัญชีให้เล่อชวนอย่างเพลิดเพลินยิ่งสอนก็ยิ่งชอบเพราะแม้ว่าเล่อชวนนั้นจะมีคำถามบ้างเป็นบางครั้งแต่ก็สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าเจ้าตัวนั้นเป็นอัจฉริยะภาพด้านการเรียนรู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วและความจำก็ดีเยี่ยม การเรียนการสอนดำเนินมาจนถึงช่วงกลางวันสวีเจียก็หยุดพักได้เวลามื้อกลางวันแล้วสวีเจียพูดบอกเล่อชวนจะอ้าปากบอกว่าเขาไม่หิวให้สอนต่อได้เลยแต่แล้วก็เปลี่ยนใจดังนั้นพวกเขาจึงพากันไปที่โต๊ะอาหารข้าป้อนเองฮูหยินกินเถอะเล่อชวนพูดขึ้นเมื่อสวีเจียนั้นถลกแขนเสื้อเตรียมป้อนข้าวตุ้นให้สวีจิ้งน้อย สวีเจียลังใจชั่วครู่หนึ่งแต่เมื่อนึกว่าอีกฝ่ายเป็นพ่อภายภาคหน้าไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะมีลูกกับคนอื่นอีกหรือไม่หากมีก็เป็นไปได้ที่จะไม่สนใจลูกชายคนนี้ของตนเองแล้วดังนั้นเพื่อป้องกันเหตุการณ์แบบนั้นควรให้อีกฝ่ายได้หมั่นทำหน้าที่พ่อเมื่อมีลูกใหม่วันใดคิดลำเอียงอาจจะมีสัก แวบหนึ่งที่หวนนึกถึงจึงน้อยในวัยเยาว์คิดถึงที่ตนเองคอยป้อนข้าวป้อนน้ำคอยอุ้มเดินเมื่อคิดถึงเรื่องในวัยเยาว์ก็สามารถเรียกความรู้สึกผิดได้สวีเจี้ยนั้นคิดการไกลเป็นอย่างยิ่งแต่เขาลืมคิดไปอย่างหนึ่งกว่าจะถึงวันนั้นหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไม่แน่ว่าคนที่ต้องหวนนึกถึงอดีตอาจจะเป็นตนเองก็ได้ เช่นนั้นก็ได้แต่ท่านเคยป้อนข้าวเด็กหรือสวีเจียพูดถามไม่เคยแต่เคยเห็นเล่อชวนพูดตอบก่อนที่เขาจะแสดงให้เห็นว่าต่อให้เพียงแค่เคยเห็นทว่าเขาก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีมุมปากของเล่อชวนยกขึ้นน้อยๆชำเลืองสายตามองสวีเจียสวีเจียมองคนที่มองเขาด้วยสายตาราวกับเร็วเข้ารีบๆชมข้าเร็วๆเข้าเขาหัวเราะในลำคอเบาๆและไม่ได้พูดชมแต่ลงมือกินอาหารที่อยู่ตรงหน้าตนเอง มื้อนี้สวีเจียไม่ได้เข้าครัวด้วยตนเองแต่รสชาติของ อาหารนั้นก็ไม่ได้ย่ำแย่มากนักด้วยแม่ครัวทั้งสองเป็นลูกมือของสวีเจียมาแล้วหลายครั้งพอที่จะเรียนรู้และลอกเลียนแบบได้อย่างไม่ยากเท่าไรนักสวีเจียกินไปมองดูเล่อชวนป้อนอาหารให้จิ้งน้อยไปเจ้าจิ้งน้อยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอ้าปากรับอาหารที่ผู้เป็นพ่อป้อนอย่างไม่อิดออดเลยสักนิดเดียวส่วนคนตัวโตแม้ว่าจะป้อนอย่างเงียบๆแต่แววตาที่ทอดมองสวีเจียก็สัมผัสได้ถึงความเอ็นดู อืมก็เหมาะจะเป็นพ่อคนอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นตารางสูตรคูณท่านลองดูสวีเจียยื่นตารางสูตรคูณที่เขาเขียนด้วยตัวเองให้กับเล่อชวนได้ดูวันนี้เป็นวันที่สามแล้วที่เล่อชวนมาเรียนกับสวีเจียทว่าวันนี้ไม่ได้เรียนทำบัญชีแต่เรียนวิธีการคำนวณอย่างง่ายด้วยการบวกลบคูณหารซึ่งสวีเจียก็ได้ลงแรงเขียนตารางสูตรคูณให้กับเล่อชวนด้วยตนเอง แน่นอนว่าเขาไม่ยอมลงแรงเปล่าๆหรอกตารางสูตรคูณฉบับนี้แลกกับหุ้นโรงหมอห้าส่วนใช่หุ้นโรงหมอเฉิงชุนไม่ใช่แค่เฉพาะผลกำไรจากการขายยาลดไข้และยาแก้โรคเนื้อเน่าและที่สำคัญยอสวีเจียไม่ได้เป็นคนเสนอเองทว่าเป็นเล่อชวนต่างหากตอนที่เล่อชวนเสนอสวีเจียก็รีตามองอย่างระแวงแล้วแม้จะรู้ในยุคสมัยแบบนี้ความรู้เป็นสิ่งที่ได้รับความสำคัญเป็นอย่างยิ่งแต่เมื่อเทียบกับตารางสูตรคูณกับกำไรจากโรงหมอเฉิงชุนแล้วสวีเจียก็ยังรู้สึกว่ามันมีอะไรที่ไม่น่าไว้วางใจ และเล่อชวนก็รู้ว่าสวีเจียคิดอะไรอยู่เขาจึงได้ให้คำอธิบายว่าในอนาคตเขาจะทำให้ตารางสูตรคูณนี้ปรากฏต่อหน้าพระพักตร์ของฝ่าบาทไม่สิไม่ใช่แค่ตารางสูตรคูณแต่รวมถึงวิธีการทำบัญชีแบบใหม่ด้วยตอนที่สวีเจียได้ยินอย่างนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะอยากถามขึ้นมาอีกว่าสรุปแล้วคนตรงหน้าเขานี้ทำงานอยู่ตำแหน่งไหนสังกัดใดกันแน่ ทว่าสุดท้ายแล้วสวีเจียก็ไม่ได้ถามเขาบอกตัวเองว่าอีกฝ่ายว่าสามีเช่นนี้ก็พอแล้วรู้มากเดี๋ยวตายไวอ้อยังมีอีกอย่างหนึ่งที่สวีเจียรู้ก็คือว่าพรุ่งนี้นั้นสามีผู้นี้ต้องเดินทางกลับเมืองหลวงแล้วตอนแรกที่ได้ยินว่าอีกฝ่ายจะกลับเมืองหลวงสวีเจียก็เตรียมหาข้ออ้างเอาไว้แล้วในกรณีที่อีกฝ่ายนั้นต้องการที่จะพาเขากลับไปด้วยทว่าต่อมาสวีเจียก็รู้ว่าสามีนั้นไม่ต้องการที่จะพาบุตรชายและหยินเช่นเขาเดิน ทางกลับไปด้วยและเมื่อได้รู้อย่างนี้แล้วสวีเจียก็ถอนหายใจแสดงออกว่าโล่งอกอย่างไม่ปิดบังทำเอาคนเป็นสามีนั้นถึงกับคิ้วกระตุกกลับมาที่ตอนนี้ก่อนเล่อชวนรับตารางสูตรคูณที่สวีเจียเขียนให้มาดูยิ่งดูเขาก็ยิ่งต่ำดิ่งลงไปยิ่งดูก็ยิ่งดวง ตาร้อนแรงสวีเจียไม่กวนสมาธิของเล่อชวนปล่อยให้เล่อชวนจมจ่ออยู่กับสูตรทั้งยี่สิบสามบทไปส่วนตัวเขานั้นก็เลี่ยงออกไปเล่นกับสวีจิ้งน้อยสวีเจียเล่นอยู่กับสวีจิ้งน้อยได้สักพักหนึ่งเล่อชวนก็เดินตามออกมาดูเสร็จแล้วหรือสวีเจียถามไว้วันหลังค่อยดูต่อเล่อชวนหมายถึงเมื่อเขากลับถึงเมืองหลวงแล้ว สวีเจียก็ไม่มีคำถามอะไรแค่ยืนเงียบๆเท่านั้นเล่อชวนมองสวีเจียแล้วก็เลยไปมองเจ้าตัวกลมในอ้อมแขนของสวีเจียเขายื่นมือออกไปเจ้าตัวน้อยนั่นก็โถมตัวเข้าหาเขาทันทีทำเอาสวีเจียนั้นตัวเอนมาด้วยเล่อชวนเมื่อเห็นว่าสวีเจียตัวโอนเอ็นเร็วกว่าความคิดแขนสองข้างของเขาก็อบล้อมคนตัวผอมเพรียวเอาไว้กักทั้งแม่และลูกเอาไว้ในอ้อมแขนของตนเอง เจ้าหมูน้อยเกือบทำป้าล้มไปแล้วด้วยไหมละหึมมันน่าหยิกนักสวีเจียพูดดุเจ้าตัวกลมทว่าน้ำเสียงนั้นไม่ได้แฝงความดุเลยแม้แต่น้อยมีแต่ความมันเคี้ยวเท่านั้นทำเอาคนที่ทำให้เขาเกือบจะล้มนั้นหัวเราะเอิกอักว่าคนอุ้มนั้นพูดเล่นกับตัวเองเหมือนทุกครั้งเพราะคิด สวีเจียมัวแต่ดูจิ้งน้อยและสนใจแต่รอยยิ้มสดใสของเด็กน้อยทำให้กว่าเขาจะรู้ตัวว่าตกอยู่ในอ้อมกอดของเล่อชวนก็ตอนที่เหอจิ่งกุ้ยพรวดพราดเข้ามานั่นแหละ นายท่านมีสารเออข้าน้อยไม่เห็นอะไรเลยขอรับข้าน้อยจะไปรอข้างนอกขอรับเหอจังกุ้ยวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาเพราะมีเรื่องเร่งด่วนบางอย่างให้ต้องรีบรายงานเจ้านายทว่าเมื่อเข้ามาแล้วเห็นว่าเจ้านายของตนเองนั้นกำลังกอดฮูหยินและคุณชายน้อยเหอจิงกุ้ยก็ผงะไปก่อนจะละล่ำลักพูดแล้วถอยห่างไปอย่างรวดเร็ว เล่อชวนสีหน้ามืดครึมตวัดสายตามองตามแผ่นหลังของเหอจิงกุ้ยไปทว่าก็ไม่ได้คลายอ้อมแขนของตนเองออกเป็นสวีเจียนั่นแหละที่ขยับถอยห่างออกไปทำให้เล่อชวนต้องดึงแขนของตนเองกลับมาสวีเจียมองคนที่ดึงแขนของเจ้าตัวกลับไปด้วยสีหน้าเรียบเฉยราวกับว่าเมื่อครู่นี้ไม่ได้กอดเขาอย่างไรอย่างนั้นดวงตาคู่สวยหรี่ตามองก่อนจะพูด สามีเหมือนว่าเหอจิงกุ้ยจะมีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกับท่านนะสวีเจียพูดบอก เหอเหอท่านตีเนียนได้ข้าก็ตีเนียนได้ยิ่งกว่าเล่อชวนมองคนที่ไม่มีปฏิกิริยาผิดแปลกอะไรสองข้างแก้มไม่แดงดวงตาก็มองจ้องมาที่เขาอย่างไม่มีหลบเห็นแบบนี้แล้วดวงตาคู่คมดุและลุ่มลึกก็ขุ่นมัวขึ้นมาก่อนที่เขาจะตวัดแขนเสื้อเดินออกไปด้วยคอตั้งตั้งคางเชิดเชิด สวีเจียมองตามหลังก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาเจ้าหมอนี่ดูดูไปก็น่าแกล้งไม่เลวเลยอืมวันหลังแกล้งไถเงินดีกว่าอะไรนะไม่ใช่ว่าเริ่มแล้วเหรอเหอเหออย่ามาใส่ร้ายกันหน้าที่ผ่านมาเขาเรียกทำธุรกิจแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน